ตอนนั้นก็พอได้ยินคร่าวๆครับว่าซีเกมเป็นกีฬาอะไรแต่แบบไม่คิดเลยว่าเราจะได้มาแข่ง เพราะเราแค่มีเป้าหมายว่าเราอยากติดทีมชาติ ครั้งแรกของโอมนี่รู้สึกประทับใจมากที่ประเทศมาเลเซียนะครับแล้วก็ตอนนั้นโอมยังอายุประมาณ 19 ด้วย รู้สึกตื่นเต้นมากที่แบบได้เล่นซีเกมครั้งแรก แล้วก็ได้เหรียญทองแดงมาครับตอนนั้น ครั้งที่โอมประทับใจมากที่สุดคือที่ประเทศเวียดนามครับตอนนั้นผมก็ลงทั้งประเภท 55 ด้วยและ 33 ด้วย แต่ก็เป็นครั้งแรกครับที่ไปเล่น 33 เหมือนกัน แต่ก็ได้เหรียญทองในประเภท 33 มาด้วยตอนนั้น ก็รู้สึกภูมิใจมาก เพราะความรู้สึกก่อนที่จะจบเกมรอบชิงอะโอมรู้สึกแบบโอมเหนื่อยมากโอมแบบโอมไม่ไหวแล้วโอมจะตายแล้วแล้วสุดท้ายก็ชนะมาได้โอมแบบโล่งมากเลยครับตอนนั้น ซีเกมครั้งนี้เป็นครั้งที่ 5 ของโอมครับรู้สึกตื่นเต้นนะครับที่ว่าไทยจะได้เป็นเจ้าภาพเพราะปกติเวลาเราไปแข่งที่อื่นเลยครับ เราจะไม่ค่อยมีกองเชียร์คนไทยนอกจากจะเป็นนักกีฬาด้วยกันเองไปเชียร์แต่คราวนี้เราจัดในบ้านนะครับเราก็จะมีกองเชียร์เรามีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนรู้จักไปเชียร์ผมรู้สึกว่ามันทำให้เรารู้สึกว่ามีชัยไปกว่าครึ่งแล้วในเรื่องของกำลังใจแฟนๆชาวไทยนะครับมาเชียร์ติดตาม กีฬาซีเกมในครั้งนี้แล้วเราเป็นเจ้าบ้านด้วยอยากให้ทุกคนมาอยู่ที่สนามทุกกีฬาเลยไม่ใช่ว่าจะเป็นบาสอย่างเดียวทุกกีฬาเพราะว่าถ้านักกีฬาได้ยินเสียงเชียร์จากคนอื่นครับมันรู้สึกว่ามีพลังและมีกำลังใจมากแบบสู้ไม่ถอยแน่นอน